กำแพงแบบไหนที่มันสามารถกันกระสุนได้ถึงจะปลอดภัย
วันนี้นะครับเรามีกำแพงทั้งหมด4แบบนะครับ
ผมคิดว่าผมหลบอันนี้ผมว่าผมรอดนะ อุ้ย
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่เข้าผมบอกแล้วว่ากันได้
เฮ้ย โอ
แต่ห้ลังออก
นี่สะเก็ดอยู่นี่หนึ่ง แจ็คเก็ต
ที่มือเหรอ
ตักอยู่นี่ครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเนี่ยหลายๆคนน่าจะได้เห็นข่าวนะครับมีการกราดยิงเกิดขึ้น
เยาวชนอายุ 14 ปี กราดยิงในห้างดังเมื่อ 3 ตุลาคม
ห้างเทอร์มินอลและขณะเลี้ยวเข้าไปในห้างได้ยิงประชาชนบาดเจ็บ
มันใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีเนาะอย่างพี่สาวผมนะครับแท้ๆเลยนะก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็วิ่งหลบอยู่เหมือนกันก็จะมีบางคนที่ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็เข้าไปหลบเนาะอย่างอันนี้นะครับก็เขาก็ไปหลบกันเนาะในที่ที่คิดว่าจะ หลบกระสุนได้เนาะในห้างในช็อปในอะไรเงี้ยหลบอยู่ในหลังกำแพงอะไรเงี้ยผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันนะว่าหลบที่ไหนถึงจะปลอดภัยเพราะบางทีกำแพงบางกำแพงก็เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันกันกระสุนได้ไหมผมว่าเดี๋ยวผมจะโทรหาผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวว่ากำแพงในห้างเนี่ยมีแบบไหนบ้างอันนี้พี่อยู่ในห้างได้ใช่ไหมเนี่ย
อยู่ในห้าง
โอ้ยพอดีเลยคือผมอะสงสัยว่าในห้างมันกำแพงเป็นแบบไหนแล้ว มันแข็งแรงไหม
ไอ้แข็งแรงมันแข็งแรงอยู่แล้วแหละถ้าเกิดไม่แข็งแรงมันก็คงไม่เป็นกำแพงถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่บริบทของวัตถุดิบที่จะมาขายหรือว่า
อ่า
shop ของเขาส่วนใหญ่มันจะมี4แบบเนาะก็คือจะเป็นอิฐบล็อกก่อนเริ่มต้นจากอิฐบล็อกนะครับแล้วก็เป็นผนังก่อเป็นอิฐมวลเบาและแข็งแรงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอิฐแดง นะครับแล้วก็เป็นห้างส่วนใหญ่ที่ใช้กันน่าจะเป็นพวกผนังเบาซะส่วนใหญ่ 80% ผนังเบาในห้างเห็นไหมเนี่ย
เห็นครับเห็นครับ
เห็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นผนังเบาและติดลามิเนตครับฝั่งนู้นนะ
อ๋อเนี่ยพี่อย่างอันเนี้ยที่เขาไปหลบกันเนี่ย
อ๋อไอ้นั่นเขาเรียกว่าอิฐบล็อกครับ
อ๋อนี่คืออิฐบล็อกพี่คิดว่าอิฐบล็อกนี่กันได้ไหมเออ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเออน่าสนใจน่าสนใจน่าทดลองว่ะอยากรู้เหมือนกัน
ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองกันทั้งกำแพงทั้ง4-5แบบนี้เลยแล้วก็กระสุนทุกแบบเลยที่มีการใช้งานบ่อยๆ โอเคครับ
ลุยเลยน้อง
ก็เดี๋ยวเราไปดูที่สนามนะครับว่าไอ้แบบต่างๆเนี่ยแบบไหนที่มันสามารถกันกระสุนได้ โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่ต่อเหมือนเดิมครับ KHT Firearm
อือฮึ
แต่วันนี้เรามีพี่แบงค์มาด้วยที่โทรคุยกันก่อน
ได้ อ่าฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคก็พี่แบงค์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปนิก
ครับผม ตกแต่งภายในครับผม
การตกแต่งภายในนะครับโครงสร้างต่างๆโอเคครับพี่วันนี้เรามีกำแพงแบบไหนบ้างครับพี่
ได้เลย วันนี้นะครับเรามีกำแพงทั้งหมด4แบบนะครับ4แบบของเราก็คือเริ่มจากอ่อนแอไปก่อนถึงขั้นหนักดีไหม
โอเคครับ
เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นผนังเบานะ
หลักๆที่มองแล้วมันเป็นยิปซัมข้างในน่าจะกลวง
อ่า
ใช
แน่ๆถูกไหม
่ ข้างในเป็นกลวงครับเพราะว่าข้างในโครงกระดูกมันน่ะมันขึ้นต้นด้วยโครง
คือ
C line ก่อนจะเป็นตัว
อ่า
C นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกอลูมิเนียมแล้วก็แซนด์วิชเข้ากับตัวแผ่นยิปซัมยิปซัมเนี่ย
อืม
อ๋อ
ทำเป็นผงปูน
อืม
บางๆนะครับเอามาอัดกันเป็นแผ่น
อ๋อ
ได้ยินเสียงไหม มันจะโป่งๆ
ชิบหายแล้วแล้วถ้าพี่จะไปหลบพี่ต้องเคาะก่อนป้องป้องป้องเงี้ยอ้าวหลบ
เออ
เป็นไปได้
ไม่ได้ฝั่งเนี้ย
แต่ส่วนใหญ่เลยถ้าเกิดว่าอยู่ในห้างใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็
เออ
อ่า
จะเป็นประเภทนี้อยู่แล้วแหละ
โอเค
เขาเพราะว่าเขาต้องมีการ
อ่า
movement ในเรื่องของ layout อย่างเช่นเราจะเอาหินมากรุทับอีกทีนึงลามิเนตปิดทับ
งั้นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะลองยิงแบบที่ไม่มีก่อนแล้วเอา
อ๋อ
ได้
กระเบื้องมาวางนี่แล้วยิงสวนกระเบื้อง
ครับ
ดีไหม
โอเคคือถ้า
ผมก็อยากรู้เหมือนกันผมอยากรู้เหมือนกัน
เอาสมจริงก็คือว่ามันจะมีการแปะเพื่อความสวยงามในห้างใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่งจะเสริมความแข็งแรงไปอีก
ใช่
โอเค
ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่ง
โอเค
ได้ครับอันนี้เขาเรียกว่าอิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อกอิฐบล็อกดูเป็นรูๆนะครับเป็นบล็อกนะครับ
อิฐบล็อก อ่ะซึ่งก็โป่งเหมือนกันดิพี่
ข้างในก็โปร่งแต่สังเกตดูว่ามันจะมีเหมือนเป็นผนังสองชั้นอยู่
อ่ะ อ๋อ
ข้อดีของมันคือถูกนะครับถูกมากๆเลยแล้วก็แพร่หลายมากแล้วมันก็เบาแต่ว่าพอเราก่อขึ้นมาแล้วก็หนักไหมหนักอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม อื ม
หนักครับ
นะเพราะเราต้องฉาบปูน
หนักหนัก
ผมคิดว่าผมหลบอันนี้ผมว่าผมรอดนะ
รอดไหม
ถ้าเป็นลูก9 มมอะไรเงี้ย
น่าจะรอดใช่ไหม เราต้อง
ผมว่าก็น่าจะรอดเหมือนกันเพราะว่ามีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง
อ่ะ แล้วพี่ต่อครับพี่ต่อคิดว่าพี่ต่อจะหลบหลังอันนี้ไหม
ถ้าเลือกได้ขอสู้ดีกว่านะ
<laughs> โอเคครับ
ผมเป็นผู้ดูดีกว่าผมอยากเป็นผู้ดูมากกว่าอิฐ
อ่ะ ต่อไปครับ
อันนี้เขาเรียกว่าต่อไปอันนี้คือจะเป็นอิฐมวลเบานะครับ
อื
อิฐมวลเบาสังเกตดูมันจะตันกว่า
ก็คือก้อนแบบนี้
เฮ้ยแต่
มันก้อน
อันนี้ไม่โป่งแล้วเนี่ยครับ
อันนี้ไม่โป่งอันนี้คืออิฐมวลเบามันเบามากเลยจับดูดิ
เออนะ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
พี่จับดูดิ
พี่ถือมือเดียวเลยเหรอ
เบาใช่เบา
ตายห่าแล้ว ไม่เหลือเนี่ย
ที่คาราเต้เคยเห็นคาราเต้ไหมเอามาโพก
อ่า
อ๋อ
หัว
เฮ้ยผมนึกว่ามันจะหนัก
อันนี้เหรอ
อันนี้เลยอันนี้เลยนะครับคืออันนี้เป็นเทคโนโลยีที่มันวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
แล้วส่วนตัวนี้ผมก็มองว่าน่าจะหลบกระสุนได้เพราะว่ามันมวลมันหนาแน่นอันนี้
อืม
อ๋อ
ผมเชิงวิทยาศาสตร์นะ
มันไม่โปร่ง
ต้องบอกงี้นะ
มันไม่โปร่ง
วิธีการสังเกตว่ามันคืออิฐมวลเบาสังเกตยังไงเออเหมือนอย่างนี้
อ่ะ เออ
โอ้โห
เคสแบบนี้ละ
ภาพจบแล้วอ่ะมันดูยากเพราะว่าเวลาสุดท้ายแล้วเขาจะต้องฉาบสีใช่ไหม
อืม
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเคาะไปปุ๊บแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะแบบ
เหมือนกันละ
เหมือนกันแล้ว
อ๋อผมรู้แล้วพี่คือต้องยกเพราะว่ามันเบามันก็จะเบาไง
เพราะ มันจะยกยังไงอ่ะมันยกไม่ได้
<laughs> มันก็จะเบาไง
แต่ว่าเราสังเกตได้ครับอย่างเช่นพวกห้อง coolant ห้องเก็บเสียงของตามห้างแม้กระทั่งภายนอกอาคารในห้างก็มีมันจะอยู่
อ๋อ ในห้างนี้มีใช่ไหม
อ๋อ
ภายนอกอาคาร
อือฮึ
ภายนอกอาคารจะเป็นตรงนี้ทั้งหมด
อ๋อ
โอ
เดี๋ยวนะพี่คือหมายความว่าอันนี้คือเรียงตามลำดับความแพงเหรอความ
เราเรียงตามความแข็งแรงดีกว่าที่เรา
โอเค
อ๋อ
วางไว้
อ่ะทีนี้
อ่ะขยับมางานนึง
อันสุดท้ายอันนี้เป็นอิฐแดงนะครับ
อ่า
อ๋อ
อิฐแดงที่คาราเต้ก็ใช้กันเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ใช้ศอกไหนลองดูดิ
โอ้
โอ้โห
ไม่ได้แล้ว
<laughs> เจ็บไหม
<laughs> อย่าเลยเจ็บ
แต่อันเนี้ยครับมันเป็น โบราณเขาใช้กันมาหลายสิบปีเป็นร้อยร้อยปีเลยดี
อืม
อืม
กว่านะครับ
อืมอืม
แล้วอันนี้คือการอบการเผาการทำให้มันมีความแข็งแรงของ strength ของตัวของ material เอง
อืม อ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ข้อดีมันคือเย็นด้วย
ืม
พี่พูดมาอย่างนี้หมายถึงว่าอันนี้คือดีสุดเลยในมุมมองพี่
พี่ ในมุมมองพี่ถ้าเกิดพี่ทำบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่จะแนะนำให้ลูกค้าใช้แบบนี้
อืมอืม อืม
เฮ้ยอ่ะซึ่งวันนี้ก็คือเราจะมาลองยิงจริงๆนะแล้วก็พี่แบงก์ก็จะไปหลบหลังกำแพง
ขอไม่ได้ไหม <laughs> ขอเป็นผู้
<laughs>
อย่างนี้
ดูผู้สังเกตการ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยไปแอบแทน
พี่ต่อว่าไง
อ่ะ
โอเคไหมเดี๋ยวจะมีตัวช่วยไปแอบแทน
อ๋อเหรอ ตัวช่วยอยากเห็นตัวช่วยพี่ไม่ใช่ผมนะไม่เอา
อ่ะผม
โอเค
อันนี้ตัวแทนผมนะ
อันนี้ไอ้ขาวไอ้ขาว
โอ้ ไอ้ขาว
เป็นตัวแทน
โอ้โห
โอเค
ปืนที่เราจะใช้ทดสอบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ปืนขนาดมาตรฐานที่เราใช้กันเราจะไม่ได้เอาลูกแปลกๆอะไรมายิงนะครับเพราะว่า
อ่า อ่า คือ
เราจะเอากระสุนที่มันมีกันตามท้องตลาดเช่น9
อืม
มม.
อ่า
ตำรวจทหารใช้.45 ทหารใช้แล้วก็ปืน 5.56 ที่เป็นปืนที่
อืม
ไว้ใช้ในทางราชการ
อันนี้
ผมสนใจอันนี้มากเลยพี่
อ่ะฮะอันนี้คือลูกซองอ่ะฮะพิมพ์นิยมเลยนะครับ
พิมพ์นิยมเลยไหม
เป็น pump action ถ้าเราเห็น
อืม
DOM โทเลโตก็จะใช้ประมาณนี้ครับ
เออตมอ๋อได้ผมว่าแล้วเชียว
เฮ้ย
เราจะเริ่มจากเล็กไปใหญ่
อ่
โอเค
นะครับ
า
โอเค
ใช่โอเค
งั้นเดี๋ยวเจอกัน
โอเคตอนนี้ก็อยู่กับครูโน้ตนะครับผู้ที่จะเป็นคนทำการยิง
ใช่ทีมทดสอบของ
ครู
KHT ต้องบอกอย่างนี้เราปั้นมาก็มือ
อ่า อันนี้นะครับเป็น9มมก๊อก 19X พี่ว่าทะลุไหมครับ
ทะลุแน่นอนครับผม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือนะฮะ
9 มมครับ อุ้ย
โอ้โห
เป็นรูไปแล้วครับ
เรีย
โอเคปืนเคลียร์นะครับ
เคลียร์ครับ
ไปดูเป้าไปดูเป้า
โอ้โหแบบเหมือนใช้สว่านนะเจาะแล้วเปเปอร์หัวด้วยนะ
เนียนเลย โอ้เนียนละเอียดเลย ข้างหลังเนี่ยก็อักแล้ว
โอ้โห
<laughs> นี่คือด้านหลังนะครับ
โดนที่หนึ่ง
ก็เป็นรูออกชัดเจนเลยสรุปว่า ผนังเบานะครับแบบ
เดี๋ยวว่าแต่นั้นเลย
ไม่มีกระเบื้องปิดก็คือทะลุเลยนั่นหมายความว่าถ้าคุณเจอกำแพงอย่างนี้นะครับแล้วคุณไปหลบเนี่ย
แปะไว้
คุณก็จะเจอแบบนี้เลย
แล้วเอากระเบื้องตั้ง
อันนี้รอบที่2 9 มมเหมือนเดิมครับแต่เป็นผนังเบาที่ มีแผ่นตกแต่งปิดทับเป็นกระเบื้อง
มันคือกระเบื้อง homogeneous ครับมีความแข็งแรงพอสมควรเลยไว้ทำที่จอดรถนะครับกระเบื้องตัวนี้
อ๋อ ซึ่งแสดงว่าพี่เชื่อว่ามันกันได้
พี่ว่าน่าจะกันได้อ่ะเพราะมันมาจากหินภูเขาไฟ
โอ้ภูเขาไฟด้วย
อ่ะหินภูเขาไฟแข็งแรงไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
<laughs> หินภูเขาไฟนะลองดูลองดู
ไม่รู้
ถ้ามัน
อุ้ย โอ้
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
ภูเขาไฟมันระเบิดไง
คือทะลุไหมครับ
โดนไหมโดนไหมเหมือน
ไม่เข้าเว้ย
ไม่เข้าผมบอกแล้วว่ากันได้
เฮ้ย โอ
เฮ้ยแต่ห้ลังออกบานเลยนะ
ไม่เข้าหมดแรงแล้วหมดพลังแล้ว
สรุปเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพี่อันที่เราติดกระเบื้องทับเข้าไป
พอมันยิงปะทะกระเบื้องปุ๊บเนี่ยกระเบื้องมันก็แตกซับแรงออกนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีพลังอยู่มันก็ทะลุเข้าไปเราจะเห็นผนังเบาเนี่ยเป็นรูใหญ่มากนะครับว่าเพื่อความชัวร์คอยสักรอบหนึ่ง
อืม อีกรอบหนึ่ง
ถ้ามันได้แบบเดิมก็แสดงว่ามันกันได้
โอเค โอ้ หุ่นล้มไปแล้วรูเหมือนเดิมเลย
ไงรูมันเริ่ม
ไม่เกิดไม่มีลูกกระสุนออกพี่
ไม่มีครับไม่มีเฮ้ยมันทนได้เว้ย
เฮ้ย
อืม
คือเหมือนทะลุนั่นแหละแต่ว่ากระสุนไม่สามารถไปทำลายเป้าหมายได้นะครับก็คือคนไม่ได้บาดเจ็บไม่มีรอยกระสุนนะครับนี่ขนาดผนังที่อ่อนแอสุดแล้วนะเนี่ยถ้างั้น9 มม.ผมว่าทุกกำแพงก็กันได้หมดเลย
ลอง
อ่ะลองเลยดีกว่า
ลองอ่ะฮะ
มาลอง9 มม.กับกำแพงอื่นๆกันบ้างครับถัดไปนะครับเป็น9 มม.กับกำแพงแบบอิฐบล็อกเป็นกำแพงอิฐบล็อกที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยที่เราเห็นเป็นประจำนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกำแพงอิฐบล็อกเพียวๆนะครับว่ากัน9 มม.ได้ไหม บัง โอเคครับ โอ้โหทะลุอ่ะทุกคน
รูใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
แล้วด้านหลังก็ทะลุเหมือนกันใช่ไหม
เข้า ไม่เข้าใช่ป่ะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าบอกแล้วไม่เข้า
นี่นะครับหัวกระสุนนะครับ
ไม่ต้องกันไม่ต้องเอาหน้าวางแล้ว
หัวลักษณะนี้คือบี้แล้ว แบนเลยนะครับเหมือนแบบ
ต้องให้อยู่ในอิฐบล็อกหรือว่าอยู่ใน
กระทบกับปูนอะสรุปก็คือมันทะลุสองฝั่งจริงแต่ว่า
ทะลุครับกลมดิ๊กเลยครับ
กระสุนไม่ไปเข้าที่เป้า โอเคครับถัดมาเป็น
อ่ะโน้ต
9 มม.กับอิฐมวลเบาครับ เฮ้ย เฮ้ย
กระเด็นมานี่เลยกระเด็นมานี่เลย
เห็นเปล่า
โดนฮะ
เออจริงเว้ย
เฮ้ย
สองรูซ้อนเลย
จริงเว้ย
นี่ครับมีรูออกอยู่
ใช
เราลอง
่
เข้า แล้วก็มีรูออกนะครับสองรูชัดเจน อันนี้อันเก่ามั้ง นี่อันใหม่อิฐมวลเบานะครับ9 มม.เข้านะ
ถ้าเราจะสรุปได้เนี่ยผลลัพธ์มันต้องมีมากกว่าหนึ่งนะครับเราจะซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย หุ่นล้มหุ่นล้ม
ป้าไม่เหลือ
ไม่เหลือนะครับ
อันนั้นรูสะดือพี่
ตก
สะดือ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
รูกลมสวยเชียว
ทำไมสะดือมันเอียง
ออกหลังนี่เลย
โอ้ยแสดงว่ามา
โอ้ย
กระสุนยังมีพลังงานอยู่
เป็นเม็ดเลย คือแสดงว่าหัวกระสุนนี่คือไม่ได้ถูกบี้แบนอะไรเลยยังเป็น
ไม่เสียรูปเลย
ทะลุเลย
อย่างเงี้ยข้อเท็จจริงเลยเนี่ยมีคนอยู่ข้างหลังอีกคนตายนะครับ
มันแปลกใจนะเพราะว่าทั้งที่อิฐบล็อกมันมีรูไงมันมีตรงกลางมันควรจะเหมือนไม่กัน แต่มันกันแต่พอเป็นอิฐมวลเบามันแบบตันๆอ่ะมันไม่มีรูตรงกลางแต่มันทะลุเฉย ถัดไปนี่คือมีกระเบื้องครับ
ก็คือเป็น
ยิงผ่านกระเบื้องแล้วค่อยเข้าผนัง
อือฮึ
9 มม.อิฐมวลเบาบวกกับกระเบื้องครับ
พร้อมแล้วยิง
กระเบื้องกระจายเลย
กระเบื้องมันซับแรงไปหมดเนาะและด้วยความที่ผนังมันฉาบไว้มันมีความแข็งแรงมากกว่าตัวโน้นอัดออกไม่ได้มันก็คืนกลับหลังถ้าหลบผนังนี้เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วปลอดภัยครับ
ซึ่งเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับพี่ต่ออันนี้คือข้อสังเกตนะถ้าเกิดว่าทำเป็นสีล้อฟหรือทาสีชมพู
เคาะดูหน่อยนะถ้ามันลอฟนะอย่าไปหลบนะอันตราย
ก็ต่อไปครับสุดท้ายอิฐอะไรครับพี่อันนี้
อันนี้คืออิฐมอนหรืออิฐแดงนั่นเองนะครับ
9 มม.ครับ อิฐแดง โอ้ยแดงเลย
โอเคครับอยู่ตรงนี้เลย
คือกระสุนไม่คาเลยอุ้ยแบบบานเลยอะ9 มม.กับอิฐมอนเป็นไงครับ
ก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันฝังเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อกำแพงเลยแสดงว่ามันมีความหนาแน่นและมวลของมันหนา แล้วมันแข็งแรง
คือการกระสุนได้นั่นเองกันได้เลย
มันไม่ทะลุอ่ะ
ไม่ทะลุเลย
นี่ไม่ทะลุ
ครูโน้ตเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องความแม่นยำเราจะให้ครูโน้ตยิงซ้ำนัดที่2ในรูเดิมนะครับดูซิว่ากี่นัดมันจะทะลุ
ถามคนยิงยังไง
ถามคนยิงหรือยัง
ที่เดิมไง
9 มม.อิฐมอนซ้ำรอบ2ครับ อุ้ยนัดที่3ครับ อุ้ย นัดที่4โอ้
ออกนะแต่ไม่มีพลัง
อ๋อ ไม่มีรูนะครับไม่เข้านะครับ
ต่ำสุดแล้วฮะแต่ว่า
ไม่เข้า ก็อันนี้คือ9 มม.จบแล้วแต่ผมว่ามัน9 มม.แล้วก็ คนอาจจะไม่มั่นใจ
เอาจุด45ก่อนดีกว่า กระสุนที่คนพลเรือนส่วนใหญ่จะใช้กันหรือเจ้าหน้าที่จะใช้เนี่ยที่จะเกิดเหตุได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็กระสุนประมาณนี้
ตัวมันใหญ่มากกว่าเยอะเลยนะฮะเนี่ย
ใช่9แต่มันใหญ่กว่ามันอาจจะทะลุน้อยกว่าหรือเปล่าครับพี่
ความเร็วมันต่ำกว่าแต่ทีเนี้ยเรื่องของการทำลายเนี่ยเราพูดกันไม่ได้เดี๋ยวลองดูดีกว่าเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะแรงปะทะก็สูง
ครับจุด45 1นัดบรรจุ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ไม่มี อะไร
ถ้าเป็นเนื้อขนอาจจะพอช้ำๆ
ใช่ กระสุนจุด45นะครับกับอิฐบล็อก ไม่เข้าแต่ก็
ต้องมีเจ็บ
หุ่นกระเด็นนะ จุด45ครับกับอิฐมวลเบา
อาการเป็นไงครับจุด45กับอิฐมวลเบา
หาหมอครับ ไม่ทันด้วย
โอ้โหทะลุสรุปมวลเบานี่ไม่กันอะไรเลย
เอาแบบกระเบื้องมาวางลงไหม
จุด45ครับแผ่นกระเบื้องและอิฐมวลเบา .45 กับอิฐแดง
ถ้าสร้างบ้านคนที่มีอริเยอะก็
วิ่งขึ้นไปขาย
อิฐแดงนะครับ เปลืองตังค์หน่อยแต่ว่าโคตรแข็งแรงเลย ต่อไปนี่
5.56
โอ้ยทีนี้มาแล้วปืนยาวแล้ว
ตัวนี้ต้องทิ้งระยะห่าง
โอเค
น่าจะกระเด็นกลับมา
ทุกคนพี่ต่อครับโอเค
อันนี้ ฝากให้ถึง3จังหวัดเลยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันจะหลบท่าไหนได้ ด้วยความที่อันเนี้ยเป็นปืนที่ใช้อยู่ในทางราชการอยู่แล้ว เราเรียกว่าปืนเล็กยาวประมาณนี้นะครับ
ปืนเล็กยาว
แต่ว่าก็ปกติประชาชนคนทั่วไปคนดีๆเขาจะไม่มีกัน
คนดีๆ <laughs> ยังไง
จะมีปกติพวกนี้เนี่ยไม่สามารถครอบครองเป็นแบบนี้ได้อยู่แล้ว
ผมว่าทะลุหมดอะยกเว้นอิฐแดง
อันนั้นอะผ่านไปได้เลย
ไออันแรกนี่คือทะลุทุกกระสุนอยู่แล้วผมว่า
กระเบื้องไหมกระเบื้องมาวาง
เอากระเบื้องมาวางแผ่น
อยากเห็นเหมือนกันพี่
คือผนังเบาเนี่ย เราก็รู้กันดีว่าทุกกระสุนมันทะลุหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระสุนอะไรแล้วอันนี้มัน 5.56 ทะลุแน่นอนเราก็เลยต้องเอากระเบื้องมาลองเลยนะครับ
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมครับพี่
กระสุน
เอ้ยตัวละครลับ
ตัวละครลับพร้อม
พร้อมครับ
เกมวัดดวงอันนี้
ไปดูกันครับ
โอ้โหฝุ่นคลุ้ง
ไม่เหลือครับ
รูเล็กนิดเดียว
โอ้โห
รูนิดเดียวเองอะพี่
พี่ว่ามันแตกแล้วนะ
คือความน่ากลัวของกระสุนพวกเนี้ยมันจะอยู่ที่พอกระเบื้องมันระเบิดอ่ะนั่นคือความเร็วกระสุนทั้งหมดไปหยุดอยู่ที่กระเบื้องหมดเลยนั่นแหละอันตรายก็คือเศษกระเบื้องเล็กๆเพราะฉะนั้นนั่นคือเราจะโดนสะเก็ดจากสิ่งที่เราหลบ
มันไม่ทะลุนี่นะ
อาจจะเป็นเศษทองแดงเล็กนิดเดียว
เห็นไหม
ที่มันลอดเข้าไป
แต่มันอยู่นี่
แต่ก็พี่ว่าตายไหมถ้าเป็นคน
พี่ยืนยันได้อย่างเดียวว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยโอกาสตาย 50-50 แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วมีคำนำหน้าว่าเมียเนี่ยตายยาก
ไปทางนั้นซะแล้ว สรุปนะครับ ก็ไม่รอดนะครับต่อให้เป็น ผนังเบามีกระเบื้องด้วยเจอ M4 เข้าไปก็ไม่รอด 5.56 อ่ะถัดไปเลยเดี๋ยว
กระเด็นมานี่เลยพี่
หินเหลืออะไรครับ
มันดังปิ้งเสียงดังกิ้ง
ใช่เหรอไม่ใช่เลือดมาอย่างงี้นะพี่ไม่เอานะ
โดนตรงนี้พอดีเลยโดนตรงนี้พอดีเลย
เป็นยังไงบ้างครับ ยิงนัดเดียวแต่มา3นัดเลย3แฉก แล้วก็รูออกไปไงครับ รูออกก็
เรียบเลยเต็มคอเลย
ถือว่าใช้ได้ครับ
เอากระเบื้องมาวาง
ได้ครับพี่
อีกทีนึง
โว้ โว้
แจ็คเก็ต
ที่มือเหรอ
ปักอยู่นี่ครับ
เฮ้ย
โอ้
ปักเข้าไปในเนื้อ เจ็บไหมครับ
รู้เรื่องยิงปุ๊บถึงแขนปั๊บเลยอ่ะ
พี่ต้องดึงออกไหมพี่
นี่สอง
นี่นะครับเหตุผลที่ต้องใส่แว่นตานะ
ขาด
โอ้โห ดึงออกได้ไหมครับ
เดี๋ยวดึงดีๆนะดึงให้ถูก
มันเล็กขนาดนั้นเลย
<laughs>
นี่คือ
นี่ต้องดึงออกไหมครับ
เข้าตาได้บอด
เอาไว้ข้างในก่อนฝนมาแล้ว
โอ้โหปักเข้าไปในเนื้อเหตุผลที่ต้องใส่แว่นตา
ใช่แว่นตาต้องเข้าแล้วนะเกเตอร์อะไรเงี้ยต้องเข้าแล้วนะ
ลั่นไกลรู้สึกว่าตุ้มปุ๊บเนี่ยมาถึงมือปั๊บเลย
มาเลย
ขออนุญาตใช้สิทธิ์เป็นนายสนาม
ครับ
ไม่ให้ยิงกระเบื้องกับกระสุน 5.56 นะครับ
ครับดีครับ
เยี่ยมเลยครับ
โอเคครับผม เอาเรื่องครับ
โอเค
ไม่น่าเหลือ
นู่นครับไหปลาร้า
คือรูชัดเจนนะครับแล้วก็เข้าเป้า อิฐมวลเบาเจอ 5.56 M4 นะครับ ไม่เหลือครับไม่เหลือทุกกระสุนนะไอ้มวลเบาเนี่ยใช่ครับ
มันอาจจะแข็งแรงในเรื่องของการก่อสร้างแต่มันกันกระสุนไม่ได้ใช้การไม่ได้ครับ
5.56 อิฐแดงนะครับ
ปังล้ม อิฐที่แข็งแรงที่สุดจะกัน 5.56 ได้หรือไม่ โอ้โหโอ้โห
รู้ไหมครับ
ไม่เห็น แต่ว่าสะเก็ดเต็มตัวเลย
สะเก็ดที่เป็นอิฐโอ้โห
ช่วยกันหาหน่อยทางนี้ไม่ตายแต่ก็
บาดเจ็บ
เลี้ยงไม่โตสรุปว่ากันได้ไหมครับเนี่ยอิฐแดง
บาดเจ็บ
กันไม่ได้แต่ดีที่สุด
ที่ไม่มีกระเบื้อง
อ๋อกันได้แบบที่ไม่มีหัวกระสุนไปกระทบเป้า แต่ก็ทะลุอยู่
มีบาดเจ็บบ้าง
ต่อไปครับนี่คือปืนที่เรารอมานานลูกซองครับ ดูซิว่ากำแพงนี่จะกันลูกซองได้ไหม
กระสุนลูกซองนะครับ กับผนังยิปซัมนะ
โอ้โหมาเป็น9เม็ดเลย ครบเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9
อันนี้คือถ้วยที่อุ้มกระสุนไว้ข้างใต้นี่เห็นตัวนี้ไหมครับเห็นหมอน
อ๋อ
นี่คือหมอน อันนี้คือฝาปิด
หมอนกับฝาปิดก็เข้าไปด้วยนะ
หมอนอยู่นี่ครับฝาปิดอยู่นี่
โอ้โหคือถ้วยก็แรงเหมือนกันนะครับ
แรงครับเข้าตัวก็โดนหมดเลยนะ
ผลงานนะครับผนังเบา ไม่ได้กันอะไรเลย <laughs> ลูกซองขนาดยิงอย่างไกลนะทะลุเข้ามาเลยนะครับ
อันนี้ก็ระวังในเรื่องของการสะท้อนกลับ
อ๋อโอเคครับ
เศษกระสุนนะครับ
เหมือนเดิมครับ เฮ้ย
ปลอดภัย
เฮ้ย มาดูครับก็คืออิฐบล็อกเนี่ย ลูกซองไม่เข้านะครับ อันนี้ตามคาดไหมครับ อิฐบล็อก ลูกซองไม่ทะลุ
อิฐบล็อกทำไมถึงไม่ทะลุเพราะมันทำมาจากคอนกรีต
อ๋อ
มันเบา
ครับผมมันเบา ปึ้ง
เฮ้ยไม่ทะลุอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ครบนะครับ9 เม็ด มันไม่ทะลุนะครับเนี่ยมันแบบว่า คือผมนุ่มเลยนะผมแหย่เข้าไปนี่เป็นทรายเลยอะเป้าไม่มีอะไรเป็นคนละเป้าเลยนะ เฮ้ยแต่เหมือนอันนี้แบบมีแรงกระแทกจนแบบอันนี้แยกเลยเนี่ย ดูดิมีแรงกระแทกจนแตกเลยนะครับ
อันนี้อธิบายได้ว่าเป็นแรงปะทะร้าวหมดเลยนะ
ซองนะครับลูก9กับอิฐแดงนะครับ1นัด บรรจุพร้อม
โอ้ อุ้ย โอเคเรามาดูอุ้ยโหเกือบถล่มนะเนี่ย
อานุภาพของลูกกระสุนนี้มันทำให้กำแพงที่เราก่อไว้เนี่ยมัน กระพือมันเสียรูป
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของ KHT จะมีกระสุนลูกโดดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
กระสุนลูกโดดคือกระสุนลูกซองเนี่ยปกติมี9 เม็ด
ครับ
อันนี้จะเป็นเม็ดเดียว
โอ้ย
อยู่ข้างในเลยครับ
นี่นะ ลูกโดดนะครับที่เขาเรียกว่าลูกโดดนะคิดดูเอาพลังงานทั้งหมดส่งไปที่ลูกเม็ดอันเดียว คือใหญ่สุดในที่เรายิงมาแล้ว
ไปยิงกับพวกเครื่องยนต์
โอ้
โห
โอ้โหอาการเป็นยังไง
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ครับ
โอ้ย ก็คือเจอลูกโดดไป อิฐบล็อกไม่รอดครับ
ลูกซองกับอิฐมวลเบากระสุนลูกโดดนะครับ
ไม่เหลือ
โอ้
โห ทีหลังถ้าเกิดจะเจาะรูอิฐมวลเบาก็ซื้อนี่ไปเจาะนะ
โอ้
โหเจาะสวยด้วยนะ
นิ้วแหย่ได้เลยอะ ที่แน่ๆก็ไส้แตกอะ ที่มาของคำว่าไส้แตกนะครับ ผมเชื่อว่าอิฐแดงอะกันลูกโดดได้ครับผมเอาเบิกตัว พี่ขาวมาดีกว่า
หันหลังหันหลังหันหลัง
อ่ะ
กระสุนลูกโดดกับอิฐแดงนะครับ
ครับ
อุ้ย
อ๋อพี่ขาวเราน่าจะดูด
รับแรงไว้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
เฮ้ยแต่ไม่มีนะครับ อิฐแดง ทำให้พี่ขาวรอดได้นะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับมีแค่สีแดงๆเฉย
แต่มันทะลุนะใช่ไหม ทะลุแล้วก็เศษอิฐแดงเนี่ยมันก็ไปทำให้หุ่นอ่ะล้ม
กำแพงงอแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมรู้แล้ววิธีการเอารถผมให้กันกระสุนเนี่ย เอาอิฐ ไปก่อไว้กำแพงรถไม่แพงด้วยหาซื้อง่าย โอ้ ย
สำหรับใครที่ได้รับชมตั้งแต่ต้นก็ขอให้ได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับเราจะแอบตรงไหนได้บ้างก็คลิปนี้ก็คงจะพอให้เราเห็นภาพกันได้ว่าเราควรจะไปแอบตรงไหนไม่ควรแอบตรงไหนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยก็แล้วกันนะครับ
ถ้าสรุปในฐานะของคนทั่วไปสำหรับผมนะครับก็คือส่วนใหญ่กันได้ถ้าแบบว่ามันมีการตกแต่งด้วยกระเบื้องมีการทำอะไรที่เราเห็นกันทั่วไป
ใช่ครับ
เพราะว่ากันได้เกือบหมด
ของพี่นะก็สิ่งที่ได้ความรู้มากขึ้นวันนี้นะก็คือว่าได้เห็นเลยว่าการทำงานของกระสุนเป็นยังไงเนาะ พี่จะได้ออกแบบกำแพงบ้านที่กันกระสุนได้ นึกออกไหมการออกแบบแบบกำแพงกันกระสุนได้ก็คือเราต้องไปหากระเบื้องมากุหน้าบ้านเหมือนกับผูกกระจงปลูกให้ไกลจากตัวบ้านแต่ตอนนี้เราเอากระเบื้องมากุไว้หน้าบ้านครับ
มาติดตามนะไม่ติดตามก็ตามใจนะ
ก็ติดตามไว้ครับโดม XKT
โอเคจัดไปครับ